กล่าวถึงพระเจ้าฝรั่งมังค้อง กษัตริย์แห่งกรุงอังวะ หมายจะยกทัพไปเมืองมอญ จึงมอบหมายให้มังมหานรธาทหารเอก ทำการฝึกซ้อมทหาร แล้วพากันยกทัพไปตีมอญ ฝ่ายพระเจ้าราชาธิราช กษัตริย์แห่งหงสาวดี เมื่อทราบข่าวศึก จึงเตรียมกองทัพมอญไปต่อต้านพม่า แต่ในที่สุด พระเจ้าฝรั่งมังค้องต้องถอยทัพกลับกรุงอังวะ และให้มังมหานรธาเป็นผู้ควบคุมกองทัพกลับ ระหว่างเดินทาง กองทัพมังมหานรธาถูกกองทัพสมิงนครอินทร์โจมตี จึงเกิดการประทะทัพกันขึ้น มังมหานรธาหลงกลอุบายของสมิงนครอินทร์ให้เข้าสู้รบด้วยเพลงดาบ จนในที่สุดมังมหานรธาพลาดท่า ถูกสมิงนครอินทร์ฟันเข้าที่จุดสำคัญ จนเสียชีวิต ผู้ถ่ายทอดท่ารำ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฤทธิเทพเถาหิรัญ ผู้แสดง มังมหานรธาตรวจพล นางสาวพิชชาพรภูลสวัสดิ์ สมิงนครอินทร์รบมังมหานรธา บทบาทสมิงนครอินทร์ นางสาวชุติการเผือกพันธ์ บทบาทมังมหานรธา นางสาวณัฐนิชาโชคทิพย์อนันต์
พร้อมทางข้างหักเอ้ยหักพมา มังมหานรธา ผู้ฆ่ากรันหักอาชาคุมพหลเอ้ยไปโรมรัน ไม้มันชิงชัย ไพรี
ทุ่งเล ทุ่งเลกระทุ่งยาเคซอยแหว ซอว่าแม่สวยมองซอซอว่าแม่สวยมองเลเล เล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  เลเล เลเล เล เลเลเล
บัดเอ่ยบัดนั้น มังมหานรธา ไม่ถอยหนี จึงร้องถามไปพลันทันที ว่านี่หรือสมิง นครอินทร์เขาขึ้นชื่อลือชาว่ากล้าศึก ทำหารฮึกองอาจ ประมาทหมิ่นเราคือนรธาใจทมิน ใครจะสิ้นได้เห็น
บัด เอ้ยเอ้ยบัดนั้นนครอินทร์เครื่องคุณ เอ้ยหุนหันกระทืบโกรนอาชา เอ้ยมาครันรำเพลงทวนโรมรันเอ้ยประจันบานล้วนแคล้วคล่องว่องไวเอ้ยไม่เกลียงท่าต่างยืนยงองอาจเอ้ยชาติทหารต่างแข็งคอต่อกรเอ้ยเข้ารอนรานทั้งสองทหารโรมรุก ปลุกประจัน
เฮ้ย ไอ้ผู้เฒ่านรธา ถ้าเอ็งไม่อยากตาย เอ็งก็ถอดเกราะนี่ไปสิวะ <laughs> ไอ้นครอินทร์ ไอ้เด็กอมมือ วันนี้ มึงจะต้องตายอยู่ที่นี่ก็มาสิวะ
นครอินทร์ไม่ชำนาญในการทวนชักมาหวนพาเเฮ
เฮ้ย มันไม่ไหวว่ะ
หัน จึงโดดลงจากหลังมา และว่าคลัน ท่านนั้นดีแต่ท่า อาวุธ ยาวธรรมดาว่าครูมักดูหมิ่น ยอมติชินนินทาว่าตา ขาว ทหารดีมีควรถือทวนเงา ต้องคำกล่าวติชินคนนินทา
ถ้าแม้นเป็นทหารดี รู้ที่ทวนหยุดเพลงทวนกันเสียที่ จะดี กว่า
ก็มาสิวะ
มารำดาบ สองมือหอยลือทาง ลงจากมา มาเดี๋ยวนี้ เห็นดี กัน
บัดเอ่ยเอ่ยบัดนั้นนรธาโกรธเหลือง จนตัวสั่น จึงทิ้งทวนคว้าดาบเอ่ยสองมือพลันหุ่นหันทะลันลง จากอาชา
เฮ้ย ถ้ามึงกล้า ก็เข้ามาสิวะ กูไม่กลัวมึงหรอกเฮ้ย เฮ้ย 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 ถ้าเองอยากตาย เองเข้ามาสิวะ เฮ้ย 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 มึงลุกขึ้นมาสิวะ
นครอินทร์ไววอง
เฮ้ย
เออเอ้ยคล่องครัน
นรธารับไม่ทันเอ๋ยจึงเสียท่า
นครอินทร์โดดทลันเออเอ้ยฟันซ้ำมา
ถูกมหานรธาเอ๋ยชีวาวาย